สวัสดีค่ะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ผู้มักฟังร้องฟังลำ นาทีนี้ ออ่างมาแรงอีหลีในวงการหมอลำ ที่บ่เว้าถึงบ่ได้เลย อตัวที่หนึ่ง น้องแอม ชลธิชา สาวน้อยมหัศจรรย์แห่งดินแดนยักษ์คุเมืองอำนาจเจริญ วินาทีนี้แอมบ่ว่าสิจับหยังบายหยังกะดังโพดดังโพ ร้องเพลงหนึ่งเพลงกะดังในหนึ่งวัน ลูกสาวแห่งชาติไปแล้ว FC แฟนคลับมีอยู่ทั่วประเทศ ไปนั่งอยู่ในใจ FC แฟนคลับทั้งประเทศเลยนะคะพี่น้อง ส่วน อตัวที่สองก็ตามมาติดๆ สมัยนี้ ออ่างนี่ดังอีหลี ออุ๋งอิ๋งเป็นกระแสตั้งแต่หอบฝันมาหลังฮ้าน มาหาบอสโจ มาเอิ้นบอสโจว่าพ่อ แถมข่าวยังออกมาอีกว่า บอสโจรับเป็นลูกสาวแล้ว โรงเรียนเรียบร้อย โรงเรียนสาวน้อยเพชรบ้านแพง กระแสตอบรับจาก FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่อ้าแขนรับลูกสาวบอสโจคนนี้ ก็ถือว่าเป็นกระแสบวก สำหรับหอบฝันมาหลังฮ้าน มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี เป็นมื้อที่จะปล่อยเพลงเพลงนี้ออกมาเนาะพี่น้อง เป็นอีกมื้อหนึ่งที่มีความหมายสำหรับอุ๋งอิ๋ง เพราะตั้งแต่เช้า 9 นาฬิกาของวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 มันมีความหมายเป็นประวัติศาสตร์ เป็นความทรงจำของอุ๋งอิ๋งเลยล่ะ เพราะมื้อนี้เป็นมื้อปล่อยเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน เพลงนี้เด้อ พี่น้องยังบ่ทันได้ฟัง ไปหามาฟังเด้อ ยายลองร้องคลอเบาๆ ไปนำ เบิ่งมิวสิกนำ ซึ้งพุ้นเด้พี่น้อง อินเนอร์ก็มาเต็มๆ มันจุกขึ้นคอพุ้นเด้ กินใจคัก แฮ่งฟังแฮ่งม่วน สองรอบสามรอบแล้วเด้พี่น้องมื้อนี้ ฟังแล้วน้ำตาสิไหล ม่วนหลาย ฟังไปฟังมา เสียงของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ดีอีหลี ก็บอกว่าบ่ได้อวย ม่วนอีหลีพี่น้อง ฟังวนไปวนมา แทบสิร้องได้ล่ะ ส่วนแม่ลูกก็แสดงได้อินกับบทบาทอีหลี แม่ลูกเล่นเอา ยายเบิ่งแล้วก็จุกแน่นขึ้นมาหม่องคอเลย น้ำตาสิไหลนำ มิน่าบอสโจลาวถึงบอกว่าลาวน้ำตาสิไหลตอนเบิ่งแม่ของอุ๋งอิ๋งแสดงอยู่ในมิวสิกนั่น ยังบ่ฟังไปหามาฟังเด้อ สิตกข่าวตกขบวนรถไฟเด้ สิหาว่ายายบ่บอก หลังจากปล่อยเพลงนี้ไปประมาณ 8 ถึง 9 ชั่วโมงเนาะ ตอนนี้ก็ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงแล้วพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย จั่งว่าบางเทื่อฝันที่เป็นจริงก็บ่ต้องรอให้ไผพาไปหา หากมีหัวใจที่อยากไขว่อยากคว้า ฝันนั้นก็บ่ปิดกั้นโอกาสสำหรับคนที่มีความสามารถและตั้งใจจริง อุ๋งอิ๋งหอบฝันของลาวมาหลังฮ้าน ทั้งๆ ที่บ่รู้เลยว่าปลายทางบอสโจลาวสิรับหรือบ่รับ บ่ฮู้ว่าปลายทางสิสำเร็จหรือบ่สำเร็จ นอกจากฝันของลาวสิเป็นจริงในการเป็นนักร้องประจำทีมงานแล้ว ลาวยังได้รับความฮักความเมตตาจากบอสโจผู้ใจดี ที่อุ๋งอิ๋งเอิ้นว่าพ่อได้อย่างเต็มปากเต็มคำอีหลี และบอสโจกะเอิ้นอุ๋งอิ๋งว่าลูกสาวอย่างเต็มใจคือกันพี่น้องเอ้ย พ่อโจกับลูกอุ๋งอิ๋งกะ ยายกะขอให้พ่อลูกคู่นี้เป็นที่รักของเอฟซีตลอดปีตลอดไปจ้า ยายนี่ขอแสดงความยินดีกับน้องกับพ่อกับแม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ให้การต้อนรับเด็กน้อยหอบฝันมาหลังฮ้าน ที่สำคัญต้องขอบคุณอย่างสุดซึ้งบอสโจ ยมนินทร์ นามวงศา ที่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร เป็นร่มไม้เย็นๆ ให้น้องได้มาพึ่งฮ่มไทรใบบุญ พึ่งบุญญาบารมีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง